ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองเรียกนี่พามาเอาเด็กการสร้างทางรถไฟทุกคน จุดนี้ก็ถมสูงแล้วทุกคนนี่ เห็นไหม จุดตรงเนี้ย โอ้ยมาจากนู่น มันจะเป็นตอหม้อของโครงสะพานเหล็กทุกท่านแต่เขาทำตอนไหนไม่รู้นะ เขาจะทำตอนไหนทุกคน เห็นเขาบอกว่าน่าเป็นต้นปีหน้าทุกคนตรงนี้นะมันจะเป็นสะพานเหล็กตอนนี้เขารอให้ตอหม้อทำเสร็จก่อนไงก็ปรับทางอยู่ตรงนี้วิ่งไปแต่ก่อนมันไม่สูงทุกคนเนี่ยแต่ก่อนมันไม่สูงทุกคนเนี่ย นี่สูงท่วมไปแล้วทุกคน เนี่ยจะเป็นโครงเหล็กมาทุกคนเขาทำต้นปีหน้า ทุกคน ก็ทำเป็นต้นของต้นปีหน้านู่นมาจากนู่นนะมาจากไอ้บ้านโพนทองน้อยทุกคนจุดนี้นะ โอ้โหผมสูงจริงทุกคน รถไถเล็กดันอยู่ไงทุกคน ผมสูงจริงทุกคน นู่นมาจากนู่นนะทุกคนมาจากไอ้ทางบ้านโพนทองน้อยนู่น มี1 2 3 3ตอหม้อทุกคนเป็นสะพานข้าม ทางนี้ก็ลงหินคุกแล้วรถ10 ล้อวิ่งมาเห็นไหม เขาลงหินคุกอย่างดีเลยทุกคนทีนี้นะ หินเรียบดีแล้วทางนู้นก็ลงดินไง10 ล้อมาลงดินทุกคน นะ ถมดินให้มันสูงเนี่ยมันเท่านี้ไงเอาดินมาลงเนี่ย นี่นะ ตรงนี้เข้าไอ้ตรงนี้เข้าบ้านโพนทองน้อยนี่ไปตลาดทุกคน เนี่ยรถไถได้ก็เกียรติเลยทุกคนนะมา รถไถพรวนขึ้น ทางนู้นก็ลงหมอลงรางไปเรียบร้อยแล้วรอไว้แล้วคนหนึ่งตรงจุดนู้นเนี่ย นี่จุดนี้อ่ะจะเป็นของปีหน้า ต้นปีหน้าคนเขาจะมาทำ นะ สูงจริงๆทุกคนเนี่ย รถเขาไถพรวนดินขึ้นมาไงเดี๋ยวรถเกียรตั๊กแตนมาก็จะเกียรตามคน ผ่านลงดินอยู่ทุกคนเนี่ย กำลังเทดินให้มันสูง สูงท่วมนะแบบ ให้มันเกือบท่วมเนี่ยเท่ากับไอ้ตัวหม้อสะพานน่ะตอสะพานเนี่ยตอหม้อสะพานเนี่ย มันเท่าอ่ะ นะก็ถมอยู่นั่นนะ ให้มันเท่ากันนะ ที่ทำโครงสะพานนะ เป็นตรงตีนสะพานนะตีนโครงสะพานนะ ตอนนี้เป็นโครงสะพานเหล็กคน เนี่ยที่เป็นตอหม้อไว้เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ถอดแบบ แต่ต้นถอดแบบแล้วนั่น ดูใกล้เลยทุกคนแต่ก่อนนั้นถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยโอ้โหลัดไปทางบ้านพลทองแล้วอ้อมไปนู่นนะคุณ อ้อมไปทางนู้นนะ ตอนนี้ใกล้แล้วคุณ เห็นมองเห็นสะพานทางยกระดับเลยไกลๆนู่นนะ เนี่ยแหละจุดนี้แหละที่เขาที่อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่สำคัญทุกคนข้างล่างก็จะเป็นทางรถวิ่งอ้อมได้ทุกคนรอดเลย รอดได้ก็คงจะทำเป็นทางรถอ้อมเลยทุกคน มาใช่ไหม10 ล้อเขาลงดินอยู่ตรงนู้นนะ นั่นนะ โอ้รถน้ำกันนี้ไหม ลูกไอ้แหวนไปหมดแล้วทุกคน โอ้โห น้ำทะลักเลยทุกคน แหวนเหมือนไปหมดแล้วควันขาวขึ้นเต็มหมดเลยนะ แหวนน้ำมันไปแล้ว แหวนน้ำมันน่าจะหลวมไปแล้วนะ ควันกุ๊บเลยมัน นี่จุดนี้เขาจะทำเป็นจุดของไอ้ ปีต้นปีหน้าทุกท่านเนี่ยตรงจุดนี้นะไอ้ชุดนั่นแหละชุดนั้นก็จะทำนู่นก็เป็น รถเกียร์ เนี่ยก็ไถพรวนดินรถไถ เอารถไถตัว ไถเล็กเนี่ยก็ไถพรวนดินขึ้นไง พรวนดินไป นู่นลงรางไปนะไกลๆนู่นนะ เขาลงรางเรียบร้อยแล้ว เราลงรางไว้สแตนบายไปแล้วดูทั้งหมอนทั้งรางไกลๆนู่นนะ โอ้ดังฟุ้นนะเห็นหมอนรางรถไฟกับรางอยู่ เขาวางไว้อยู่เลย เดี๋ยวอัปเดตทุกคนเนี่ยเดี๋ยวก็ไถพรวนขึ้นมาไถดินขึ้นพรวนขึ้นมาไง ก็จะเดินพาข้ามไปรุ่งก่อน สูงนะทุกคน ไม่ใช่ไม่สูงนะสูงนะ สูงทุกคนไม่ใช่ว่าไม่สูงนะ สูงนะทุกคนนี่ หาดูทุกคน มา นี่จะเป็นรถวิ่งอ้อม นี่จะน่าจะอ้อม รถไถมาแล้วทุกคนนะ เย็นดีทุกคนตรงนี้ นะ รถไถเล็กมาแล้วนะ โอ้โหทุ่มแล้วก็ว่าจุดนี้สูงจริงสูงกว่าเพื่อน มีจุดเดียวตรงนี้ที่ว่าเขาสูงที่สุดตรงนี้จุดตรงนี้นะรถไถเล็กมาแล้วนะ แดดไม่ถอดเลยเห็นไหมดูเนี่ย สูงจริงเลยนี่จุดนี้จุดเดียวรู้ว่าสูงที่สุด ของไอการสร้างทางรถไฟของเส้นของอำเภอโพนทองนะแต่จุดอื่นผมไม่รู้นะอำเภออื่นแต่อำเภอโพนทองจุดนี้สูงที่สุดกว่าเพื่อนแล้ว จุดนี้ จุดที่สูงนะ มันเป็นห้วยไง ห้วย อะไรนะ ห้วยคอทุกคนตรงนี้เป็นห้วยคอ น่าจะตอกเสาเข็มเอาเข็มวางไว้นะมันจะตอกตรงนี้ข้างล่างเนี่ยเสาเข็มชุดนั้นนะ ไปแล้วกันคอยได้รถไถนะ โอ้เย็นดีทุกคน เทคอนกรีตที่เท หนาจริงนี่ โครงสร้างแข็งจริงทุกคน มีแอร์ด้วยรถไถทุกคนนะรถไถเล็กอ่ะ ไปไถนู่นแล้วทุกคนนะไปนู่นแล้วมั้ง10 ล้อดินมารุม ทุนนะ อ๋อเขา กลับรถทุกคนแล้วกลับรถน่าจะไถตรงนี้ต่อ รถกระเจ็ดรถเจ็ดกระแตแมงม้าเนี่ยยังไม่ขยับเลยทุกคนเขาน่าจะรอรถไถเล็กนี่เนี่ยควรให้หมดก่อนไง ดูรถไถเล็กขึ้นทุกคน นะ นะก็จะ น่ารอรถไถเล็กงานจะพวนอีกหรือเปล่าทุกคน รถบินไปแล้วนะ จอควรทุกคน เขาใช้ผานเลย พรวนดินขึ้นมาทุกคน ดินมันร่วนไงไม่มันแน่น นะ ไปละทุกคน มาเนี่ยทุกคนเลยพามาอัปเดตทุกคนตรงนี้นะก็เริ่มทำหมดละ10 ล้อก็วิ่งเทดินอยู่นู่น ก็ยังไงก็ ฝากช่องบ่าวโพนทองคนร้อยเอ็ดด้วยนะครับผมทาง YouTube ฝากกดติดตามนะครับคุณท่านที่ ชมคลิปผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าก็ฝากทุกคนทุกท่านด้วยนะครับฝากชมคลิปแล้วก็ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมจะไปคอยอัปเดตการสร้างทางรถไฟ ทุกคนได้ชมกันจุดนี้เป็นจุดของไอ้ เส้นทางของไอ้ นู่นแหละของไอ้จากทางเข้ามาจากเลยทุกคนจากสถานีบ้านบัวนู่นทาง วงเวียงทางเลยทุกคนวิ่งมาเนี่ยทุกคนเข้าอำเภอไอ้เชียงขวัญอำเภอโพชัยอำเภอโพนทอง อำเภอหนองพอกสิ้นสุดอยู่ที่อำเภอหนองพอกทุกคนแล้วต่อไปแล้วก็เป็นบริษัทเองทำนะจุดนี้เป็นของชทวีทำทุกคนชทวีเป็นผู้รับเหมานะจุดนี้ ก็จะเป็นจุดที่สูงกว่าเพื่อนที่ผมพูดให้ฟังในคลิปเนี่ยสูงกว่าเพื่อน เดี๋ยวก็ ต้นปีหน้าเขาก็ทำโครงสะพานละโครงสะพาน เหล็กทุกคน แล้วก็มี1มี2เนี่ยโครงที่มันยาวจริงนะ เฮ้ยมันน่าจะรองรับอีกด้วยมั้งนี่แต่มันยาวจริงนะโครงช่วงนี้ระยะนี่กี่เมตรก็ไม่รู้ ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมทุกคนท่านฝากติดตามช่องนะครับผมว่าอากาศช่วง มันทั้งลมทั้งเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงทุกคนรักษาสุขภาพเพื่อด้วยนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่นี่ จุดนี้เป็นจุดสะพานห้วยข้อผ่านไป บ้านอำเภอไอ้บ้านพลทองน้อยจุดที่เป็นแคมป์คนงานออฟฟิศของชทวีนะคนนู้นแหละ ตรงจุดนี้นะ ขอ จบคลิปเท่านี้ครับผมฝากกดติดตามช่องนี้นะครับผม ช่องบ่าวโพนทองโกเลตคนทุกท่าน จะคอยอัปเดต คลิปการสร้างทางรถไฟคนที่ชมกันของเส้นของอำเภอโพนทองเนี่ยนะจะอำเภออื่นก็ไปทุกคนเดี๋ยว มีเวลาว่างผมจะไปถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกันนะตรงจุดอื่นทุกคนจุดอำเภออื่นนะ ขอจบคลิปเท่านี้ผมสวัสดีนะครับผม คุณทุกท่าน สวัสดีนะครับ